เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง ชัย มวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของใบเรียงเบอร์เจแต้วนะครับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 67 นำมาฝากครับ ใบแรกนะครับเป็นคิดอย่างเซียนนะครับให้เด่น 5 กับเด่น 7 ครับ 25 35 65 85 27 37 67 และก็ 87 มาครับ ส่วนใบนี้จะเป็นพลังลอตเตอรี่นะครับให้เหนือเด่น 4 ครับ 40 47 3 47 เด่น 6 ใต้ 65 67 หมูอ้วนนะครับเด่นเหนือเด่น 8 9 8 6 8 4 8 6 เด่นใต้เด่น 3 3 4 3 7 พ่อศิวะมหาโยคีนะครับ ให้เหนือ 5 กับ 8 เด่น 5 ให้ใต้ 4 กับ 6 เด่น 4 นะครับ ต่อไปเป็นเศรษฐีพันล้านครับ เด่น 1 เด่น 5 เด่น 7 1 4 1 7 5 2 5 6 7 4 และก็ 7 6 ครับ เป็นชุดเหนือใต้นะครับ ใบต่อไปครับเป็นนักสู้นักวิ่งนะครับ เด่นเหนือเด่น 5 5 2 5 6 5 7 ท้าย 2 ตัว 4 ชุดนะครับ 8 1 8 4 8 6 8 9 เด่น 8 ใต้ครับ ต่อไปครับเป็นแนวทางของตะวันทองนะครับ เด่นเหนือเด่น 4 ครับ 3 6 4 0 4 6 4 3 ตัวชุดพิเศษนะครับ 985 เด่น 8 เหนือครับ 80 และ 85 ใบต่อไปครับ ฟันธงชุดเดียวนะครับ เด่นเหนือเด่น 7 07 607 เด่นใต้เด่น 1 18 ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของคุณเห็นนะครับ ให้เด่น 4 มาตัวเดียวนะครับ ให้ 540 148 เศรษฐีจับตามองเด่นเหนือเด่น 8 ครับ 283 83 และ 89 ต่อไปครับเป็นเม็ดเดียวนะครับ ให้เด่น 1 15 17 ฟันธงศึกล่างครับ ให้ชุดเลขสวย 4 7 และก็ 9 เด่นจะเป็นเด่น 7 ครับ ต่อไปเป็นรวยแน่นอนนะครับ เด่นเหนือเด่น 7 ครับ 287 87 27 หยกทิพย์ครับ ให้ 5 กับ 7 มาเด่นจะเป็นเด่น 7 70 72 74 และก็ 76 ครับ สอรายไทยนะครับ ให้เด่นเหนือเด่น 2 24 27 84 87 ล็อกล่างเด่นใต้เด่น 8 82 และ 89 ต่อไปครับนาทีทองนะครับ เด่นเหนือใต้เด่น 4 41 45 49 เด่น 7 71 75 79 เด่น 8 81 85 และก็ 89 นะครับ เหนือใต้วงจรตัวเกิดครับ กับนาทีทอง ต่อไปเป็นเช็คพอร์ตแตกนะครับ เด่นเหนือขออภัยเด่นใต้เด่น 5 05 45 75 อังเปาเด่นใต้เด่น 0 04 05 07 และ 08 ครับ ใบต่อไปครับเป็นชุดเดียวมั่นใจนะครับ ให้เด่นเหนือเด่น 7 8 7 4 7 อาจารย์ดังนะครับ ให้ 4 กับ 8 เด่นจะเป็นเด่น 4 40 42 45 47 82 85 และ 87 ครับ ต่อไปเป็นวงเดือนนะครับ เด่นเหนือเด่น 5 1 5 4 8 5 9 เจ๊บ๊วยนะครับให้ 5 กับ 7 ครับ เป็นเด่นล่างนะครับ 50 56 70 และ 76 ครับ